สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ มารดน้ำผักอยู่หลังบ้านนะคะ เอ้าผักเป็นไรเนาะทำไมเหลืองๆ ผักกาดสร้อยผักซีลาวนะคะ เมื่อวานนี้ไม่ได้รดนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ เพิ่งมารดวันนี้แหละ ผักซีลาวก็ออกงามคัก ออกเยอะเยอะ ดินมันแห้งหรือเปล่า ดินมันก็เปียกอยู่นะ แต่ว่ามันยังไม่โตเนาะ ส่วนผักอันนี้ก็โตไวเหมือนกันนะนี่ เขียวแล้วนะคะ กวางตุ้งดอก กวางตุ้งดอกนะคะ อีกไม่นานก็ออกดอกนะคะเนาะ เริ่มโตแล้วนะคะ อีกหน่อยก็กินไม่หวัดไม่ไหวแล้วผัก
ย่าบอก ย่าบอกกับ ลุง เวลาเขาจะปลูกผักไอ้นั่น ผักเหลือ ลุงว่าเนี่ย
อืม
เวลาเขาจะปลูกผักอะไรอะปลูกแบบทิ้งขว้างเลยอะปลูกแบบสบายๆอะ
ปลูกแบบทิ้งทิ้งขว้างๆเลย
ใครจะไปทำของหวาน
ผักชีกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะโอ้แมลงเริ่มลงแล้วนี่ แมลงเริ่มมาแล้ว กวางตุ้งฮ่องเต้
คนที่ทำของหวานอยู่ตรงไหนต้องปลูกใบเตย
อุ้ยสลัดก็เริ่มงามแล้วนี่ สลัดก็เริ่มงามขึ้นมาแล้ว
หน่อมะละกอก็ โตแล้ว
กินได้แล้วตำได้แล้ว ตำพอดีหมดลูกพอดี ถ้าโตกว่านี้มันหมดไม่หมด แต่ว่าตำมะละกออ่อนอร่อยนะ มันหายขมแล้ว
แกงเนี่ยค่ะ
อันนี้บ่
แกงไหน
กวางตุ้งฮ่องเต้ไง
นี่แกง
สลัด
ไม่เห็นขึ้น
มันเล็กนี่มันเล็กมันไม่ค่อยงาม ปุ๋ยไม่ถึง ปุ๋ยไม่ถึงมันเลยไม่งาม
ลุงบอกให้ใส่ครั้งเดียวไม่ต้องใส่แล้วแม่
ต้นมะละกอที่เอามาปลูกไว้นะคะก็โตแล้วนะคะมาดูผักลุงหว่างลุงหว่างกลับบ้านเนาะวันนี้ลุงหว่างก็น่าจะมาตอนเย็นๆน้องตองก็น่าจะมาจากเข้าค่าย โอ้ผักลุงหว่าง โอ้แต่ข้าวโพดลุงหว่างออกเยอะมากเลย นี่ไง เยอะมากเลยข้าวโพดลุงหว่าง เอาเมล็ดพันธุ์จากแม่ดานี่แหละแม่ดาซื้อมา100นะคะ ก็แบ่งกันปลูกนะคะจะได้ดูแลช่วยกันเนาะ ปลูกแล้วเราก็อยู่กินด้วยกันนี่แหละนี่ เยอะนะ ข้าวโพดลุงหว่าง แต่แม่ดาก็จะปลูกเป็นรุ่นๆไปเนาะ ฟักทองแม่ดานะคะปลูก ทิ้งไว้นี่แหละค่ะปลูกทิ้งปลูกขว้างไว้นี่แหละไม่ต้องดูแลมากมายนะคะฟักทองเนาะ อยู่ที่บ้านนะปลูกยังไงก็ได้กินนะคะปลูกทิ้งไว้แบบนี้แหละเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ปลูกทิ้งไว้ฟักทอง ถ้าแม่ดาปลูกอยู่บ้านนะป่านนี้ออกลูกแก่แล้วเศษผักนะคะเอามาทิ้งไว้ให้มันเป็นปุ๋ย ทิ้งไว้ให้มันเป็นปุ๋ย ต้นมะละกอเนาะ จะได้ออกลูกดกๆอันนี้ก็เป็นหอม อยู่หน้าบ้านนะคะปลูกไว้ ผักขมนะคะต้นเดียวนะคะ โอ้ยต้นเดียวก็กินเหลือกินแล้วนะคะ ผักขมเนาะ โอ้ยหางผักอันนี้ ใหญ่มากนะคะ แต่ถ้าเป็นหอมหัวใหญ่ยิ่งใหญ่กว่านี้อันนี้เป็นหอมแดง หอมแดงใหญ่ๆนะมันก็เลยใหญ่นะคะ นี่หอมแดงใหญ่มันก็เลยใหญ่ ต่อไปนะคะ ต้นผักหวานนะคะ ต้นพริก ก็จะได้กินแล้วนะคะเนาะเพราะว่า น้ำมาถึงแล้วนะคะ ต้นสะอมนะคะ ฟักทองนะคะโอ้โหฟักทองก็โตแล้วนะคะ เอ้า ดึงหญ้าออกให้หน่อย เดี๋ยวมันจะเป็นดอก ร่วงหล่นลงไป เดี๋ยวคอยดูนะว่ามันจะ อร่อยขนาดไหน
ปลูกเมื่อวานวันนี้มีดอกแล้ว
ดูชะอมของเรานะคะ ตัดใบออก
ใครไม่รู้หรอกว่ากกมันอยู่ตรงไหน
ป้าบอกว่าปลูกวันนี้ปลูกเมื่อวานวันนี้ออกดอกแล้ว <laughs> ฝรั่งนะโอ้ นี่นะคะ น้ำเราก็ดึงสายยางมาแล้วนะคะเนาะดึงสายยางมาถึงแล้ว ฝรั่งนะคะ
ไม่ต้องกลัว เรามาปลูกอะไรแจงว่าใดที่มันอายุไม่โต
นี่ ความจริงนะ เราปลูกพริกรอบนี้ก็ได้นะเนาะ
อ๋อแบบนี้เหรอ
เพราะว่าเรารดน้ำต้นมะม่วงไปก็ได้พริกไปด้วยไง ปลูกพริก
พริกขี้หนูมันชอบอยู่ตามต้นไม้นะ
ปลูกพริกรอบๆนี้กว่ามะม่วงมันจะโตโอ้ยกินพริกไม่รู้กี่รอบแล้ว มันได้น้ำแล้วมันก็จะออกลูกอีกแล้ว ลูกนี้ถ้าจะมันนะคะถ้าจะเนื้อแน่นนะคะเพราะว่าเป็น ฟักทองคางคก ตะปูดตะปีดตะปุ่มตะป่ำนะคะ ตะปุ่มตะป่ำนี่แหละเขาบอกว่าซื้อฟักทองอย่าเอารูปลักษณ์สวยงามนะให้เอารูปลักษณ์ขี้เหร่ขี้เหร่นะตะปูดตะไปนั่นแหละ เนื้อแบบหยาบๆคางคกนั่นแหละมันจะมันเนื้อแน่น ถ้าฟักทองนะคะถ้าเอาแบบผิวสวยเรียบเนียนแบบนี้นะเขาบอกว่าเนื้อมันจะหวานนะคะเนื้อมันจะหวานเนื้อมันจะไม่มันนะ ถ้าเราจะทำ ของหวานเนาะบวชฟักทองเราต้องเอาฟักทองแบบ เนื้อแน่นๆแล้วก็เก็บใหม่ๆมันจะเนื้อแน่นหวานมันนะคะมันจะไม่หวานเนื้อก็จะแข็งไม่เละ นี่ แล้วมันก็ยังจะออกลูกอีกเราก็เด็ดมันซะนี่ ให้มันไปเลี้ยงแต่ลูกนะคะลูกมันจะได้โตเนาะ ที่มันกำลังจะออกลูกนี้เราเด็ดยอดมันเลยนะ ไม่ให้มันไปต่อ นี่สารอาหารก็จะมาเลี้ยงลูกมันเลยนะคะไม่ต้องให้มันไปต่อนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยการชมคลิปย้อนหลังหรือว่าติดด่านให้สักนิดนะคะขอบคุณค่ะ